จะช่วยทีมได้ขนาดไหนนะครับ บี ซี
อาสันออกมาขวาได้
อ่า
ความเร็ว
เออขอกล่าวสวัสดี
เอาขึ้นมือซ้าย ตัวอนุวัฒน์น้อยชันนะครับ
ทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาเออทิ้งลิงก์
คน เส้น มาช้าไปหน่อยเร็วไม่ได้
Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์
ดาวุฒเบิ้ล เบิ้ลขึ้นหน้า
นะครับอ่าบิวสองนะครับอ่าก็เออ
ติดอภิเชษ ธีรพงศ์ สั้นๆหาครับแต่ว่าบอลโต้ของ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์
บี ซีธีรพงศ์มามันไม่ยาวอาโยกไปธีรพงศ์หาได้ต่อ
รายการให้รายการ ผมด้วยนะครับเออคลิปก็ได้นะเออก็เออ
ไปไหนไปไหนมาต่อบอกหาก็ล็อกแล้วหา
วันนี้ก็จะมาทิ้งเออโหพูดกี่รอบแล้ววะ
หาเพื่อนไม่ว่างแล้วเลยไม่ได้ช่องย้อนขึ้นไปเปิดมาใหม่
เออก็
เป็นลูกชก
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมก็จะออกคลิปวันที่ห้ามีนาคมสองห้าเก้านะครับ
บอลลึกเกินไป
ไม่ยาวไปหน่อยครับลูกนี้
<coughs> ไว้
ธีรพลนะครับที่
ผมก็จะฝากทิ้งเออผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ลง
ป้อมดักมาเนี่ย
ลูกส่งของทาง
ข้างล่างเลยนะครับดาวน์โหลดไปเลย
บีซีครับความกระหายต่างๆนะครับ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
หนุ่มครับ
วันนี้เลยนะครับ
ช่วยเกมครึ่งแรกของ
อ่าก็วันที่เก้ามีนาเนี่ยเออไม่ใช่ละ
บอลไปของตาได้อย่างคึกคักทีเดียวนะครับ เอ้าชี้คืนลูกนี้
วันที่เก้ามีนานะครับผมก็ติดสอบนะครับ
ผู้นำสะดุ้งไปเหมือนกันครับชัยวัฒน์
เออก็มา
ฮัสซันต้อง
ก็ มันก็จะ
รีบเตะออกไป
อัดอัดไม่ว่างนะ
ดูนั่งสามนี่ดู
ไม่ว่างนะเออก็จะแค่นี้
เหมือนกับไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับการเคลื่อนที่นะถือว่าเกมรับของทางอาร์มี่
ส่วนจะให้ผมถ่ายก็เออ
อนุวัฒน์ แทงมงคลได้
วันไหนก็ได้ครับ
คน ยิงที่ว่างหาครับมงคลหายไปนาน
คนมาใต้คลิปก็ได้เอ้ยใต้เออถูกแล้ว
หายไปนานนี้ก็ โดนตัดตรงนี้ครับ
ใต้คลิปก็เออสำหรับนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
โดยอภิเชษฐ์
บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ
ไม่ค่อยได้บอลเลยครับ
ไปแล้ว
สกายไม่เหมือนช่วงต้นๆ
บ๊ายบาย